ดูเขาลอยโคมยี่เป็งกันนะจ๊ะ นี่ลอยหน้ารามสองเลยนะจ๊ะในกรุงเทพเรานี่แหละ นี่ลอยริมถนนเลยเขาไม่ให้ลอยในมหาลัยนะจ๊ะ กลัวว่าไฟจะไฟจะไหม้มหาลัยนะจ๊ะเลยมาลอยข้างนอกนะจ๊ะ นี่ที่ลอยข้างบนนี่นี่อันนี้กำลังจะปล่อยนะจ๊ะ ต้องรอให้มันพองสุดๆก่อนนะจ๊ะมันถึงจะลอยนะจ๊ะ เหมือนบอลลูนอะ ไม่เคยเล่นเหมือนกันอะไม่กล้า นี่ลอยแล้ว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  อันนี้ก็อีกอันแล้วนะจ๊ะจะกำลังจะลอยแล้วนะจ๊ะ โอ้ยกลัวไปติดอีกบ้านหนึ่งจังเลย ลอยลอยขึ้นแล้ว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  แต่บ้านแถวนี้คงลุ้นน่าดูนะจ๊ะ ว่าจะมีโคมไปตกแถวบ้านหรือเปล่า
ไปเก็บตกมา
มาแล้ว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  ต้องให้มันพองสุดๆนะจ๊ะแล้วค่อยปล่อยนะขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้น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  ขึ้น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  ตรงนี้อันใหญ่เลยนะจ๊ะ อันนี้กำลังจะพองเต็มที่แล้วจ้ะเดี๋ยวก็ปล่อยได้ละ ภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆเลยเนาะเจ๋งอะ ไม่ลอยไม่ลอยไม่ลอยอีกอีกนิดอีกนิดอีกนิด พองสุดพองสุดร้อนสุด นี่ลอยไหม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  อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้ไม่ไปไหนครับคนนี้ไม่อยากไปครับ เออลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไหวไหมเนี่ย ไปแล้วจ้านี้นะจ๊ะ โอ้ เฮ้ย ลอยแล้วลอยแล้ว โอเคจ้ะ ลุ้นน่าดูเลยจ้ะอันนู้นนะจ๊ะ ดูตรงนี้แล้วกันนะ นี่น่ารักอะครอบครัวเขามาเขามาลอยโคมกันนะจ๊ะ น่ารักมาก อ๋ออันนี้อันนี้ลอยอย่างราบรื่นเลยนะจ๊ะเจ๋ง เย้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะ อืม ค่ะเดี๋ยวคราวนี้เราจะไปลองเดินที่ตลาดตรงข้ามจะเป็นรามสองไนท์บาซ่านะจ๊ะจะไปลองดูว่ามีอะไรบ้างนะบ๊ายบาย